จู่ๆก็เจอดราม่านะครับเมื่อเสี่ยชัช สายเปย์โดดลงเล่นซีรีส์วายอย่างสะพานปูนเป็นเรื่องแรกเลยนะฮะซึ่งมีพระเอกอย่างน้ำมนต์ กฤตนัยเล่นนำแล้วก็ยังได้มีการเวิร์กช็อปไปแล้วด้วยงานนี้นะครับเจ้าตัวเผยว่าทราบเรื่องพร้อมกับทุกคนแล้วก็ยังขอโอกาสด้วยนะครับให้เสี่ยชัชได้พิสูจน์ฝีมือก่อนหรือว่าซีรีส์เนี่ยได้ออนแอร์ไปแล้วถึงค่อยมาวิจารณ์ได้แล้วก็ยังเผยถึงการเป็นนักแสดงอิสระหลังจากออกจากบ้านเก่าฝั่งอโศกด้วยล่ะครับ
ออกมาออกมาประมาณต้นปีฮะต้นปีนี้ก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเหมือนกันนะครับตอนออกมาก็จะแบบว่าได้ทำอะไรใหม่ๆมันมีความต่างครับเช่นอยู่ในค่ายเวลาเราทำงานอ่ะเราก็จะแบบเหมือน safe zone ครับเราจะเข้าไปแล้วเอ้ยเจอเพื่อนละเจอน้องละสบายๆแต่พอเป็นออกมาเป็นอิสระเนี่ย เราทำงานเราก็จะแบบว่าทุกอย่างจะใหม่หมดมีมีการแบบพูดคุยกันเรื่องนี้แล้วเขาก็สุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนให้เกียรติเราว่าเอ้ยยังไงให้เราเป็นคนตัดสินใจเองอยู่ดีครับเหมือนได้ยินมามากกว่าว่ามีดราม่าว่าสมควรไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ อืมคิดเห็นยังไงใช่ไหมครับ ผมมองว่าเอาจริงคือการที่เราได้โอกาสมาสักอย่างหนึ่งหรือสักครั้งหนึ่งอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็เหมือนเสี่ยชัชก็ได้โอกาสมาด้วยครับก็อยู่ที่เขาแล้วแหละว่าเขาจะทำมันอย่างตั้งใจหรือทำมันดีหรือเปล่าในเมื่อทุกคนมันมีโอกาสได้โอกาสอยู่แล้วอย่างผมเองก็ได้โอกาสไปเล่นเรื่องนี้ทุกคนเองก็ได้โอกาสไปเล่นเรื่องนี้อย่างเสี่ยชัชก็ได้โอกาสมาเล่นเรื่องนี้ถ้าเขาเล่นหรือเขาทำได้ดีอ่ะเขาก็จะมีงานต่อไปได้ฉะนั้นถ้าไอ้คำพูดที่ว่าแบบว่าไม่ควรเลยไม่น่าจะได้มาเล่นเลยอ่ะอันนั้นมันน่าจะเป็นการเกิดที่หลังจากที่เขาแสดงไปแล้วมากกว่าผมว่าอันนั้นอันนั้นเราไปเราไปคิด แทนไม่ได้เราเราเราไปเขาเรียกไปคิดมากตรงนั้นไม่ได้ครับถ้าเขาจะแอนตี้เพราะว่าอุ้ยมีเสี่ยชัชเข้ามาอันนั้นเราก็บังคับให้เขามาดูไม่ได้แต่ผมกลับคิดว่าถ้าเขาแอนตี้ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะแอนตี้แหละแต่เราก็ทำของเราให้เต็มที่นะครับเราก็เราก็ทำถ้ามันดีจริงๆโอเคมันก็ต้องมีคนดูบ้างแหละผมก็น่าจะรู้พร้อมๆทุกคนได้แหละอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากให้ลองให้โอกาสเขาดูถ้าเขาเล่นไม่ได้จริงๆเล่นไม่ดีจริงๆอ่ะโอเคตอนนั้นอ่ะให้วิจารณ์ได้เต็มที่อ่ะเพราะว่าเราทำผลงานมาแล้วให้คนได้ตามเขาก็คนที่ตามก็มีสิทธิ์ได้วิจารณ์อย่างเงี้ยแหละ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ